สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ในการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้นะครับว่าจากคะแนนเต็ม สิบ เนี่ยแฟนบอลจะให้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ เป็นซัมเมอร์ที่แมนยูเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ และก็สามารถเกาได้ตรงจุดที่คันนะครับกับการดึงราฟาเอล วารานมาเสริมทัพหลังบ้านนะครับ แล้วก็เจดอน ซานโชมาทำเกมทางฝั่งขวา ซึ่งเป็นจุดอ่อนของทีมมานานนะครับ นอกจากนี้ยังมีดีลสุดช็อกที่ได้ล่าสุดก็คือคริสเตียโนโรนัลโดตัดสินใจคัมแบ็กสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้แนวรุกของปีศาจแดงชุดนี้ดูน่ากลัวขึ้นมาก และการเสียเดนิเอลเจมส์เนี่ยไม่ใช่ปัญหาแน่นอนครับ ในขณะที่แนวรับโดยรวมแล้วนี่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น รวมถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยก็น่าจะหมดห่วงหน่อยๆ ส่วนแดนกลางนะครับก็จะมีแค่ปอล พ็อกบาครับกับสกอตต์แม็กโทมิเนเท่านั้นที่พอไว้ใจได้ ถึงกระนั้นเนี่ยขุมกำลังโดยรวมทุกตำแหน่งนะครับของแมนยูในซีซั่นนี้ชุดปัจจุบันถือว่าดูดีเลยทีเดียว น่าจะเป็นฤดูกาลที่โซชานั้นสามารถพาทีมเบียดในการแย่งลุ้นแชมป์ต่างๆนะครับกับบรรดาคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นเรือใบสีฟ้านะครับที่บ่อนถูกพนันทางอังกฤษนะครับยังยกให้เป็นเต็งหนึ่งนะครับที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ อันดับที่สองครับเชลซีนะครับก็ถือว่าเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ดุดันสุดๆในปีนี้จากการเสริมทัพเอาโรเมลู ลูกากูนะครับเป็นหน้าเป้าด้วยโอ้โหน่ากลัวสุดๆครับทีมนี้ ส่วนทีมที่สามครับหงแดงลิเวอร์พูลแม้ว่าในซีซั่นนี้นะครับหงแดงเองเนี่ยไม่มีการเสริมทัพแต่อย่างใด แต่ได้รวมแล้วนะครับได้นักเตะที่เป็นตัวหลักนะครับ หายเจ็บกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์กิลฟานไดส์ ก็น่าจะลงล็อกนะครับปีนี้ลิเวอร์พูลก็น่าลุ้นเหมือนกัน มิโน ไรโอล่าครับซูเปอร์เอเย่นตกเป็นข่าวว่าได้เรียกค่าเหนื่อยนะครับอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับให้กับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับกองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สำหรับการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับเงินกินเปล่า สามสิบสี่ ล้านปอนด์สำหรับตัวเองอีกด้วย ดาวยิงวัยยี่สิบเอ็ดปีรายนี้นะครับมีข่าวอย่างหนักหน่วงกับการย้ายออกจากถิ่นซิกแนลอิดูนาพาร์คหลังจากที่โชว์ฟอร์มถล่มประตูเป็นกอบเป็นกำให้กับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นที่เชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และก็บาเยิร์นมิวนิกต่างมีความกระตือรือร้นที่อยากจะดึงดาวเตะรายนี้มาร่วมทีม ถึงกระนั้นเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีการอ้างว่าเหล่าสโมสรได้เลื่อนการไล่ล่าตัวของฮาแลนด์ในซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เราแจ้งว่าการคว้าดาวเตะรายนี้มีค่าสูงถึง ห้าร้อย ล้านปอนด์ครับในระยะเวลา ห้า ปี ล่าสุดนะครับคริสเตียนฟ็อกนักข่าวจากสปอร์ตบิลครับได้มีการเปิดเผยความต้องการอันมหาศาลของไรโอล่าสำหรับทีมที่จะซื้อฮาแลนด์ไม่เพียงแต่จะได้รับการแจ้งว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องจ่ายเงินค่าเหนื่อยนักเตะรายนี้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ยังมีค่าธรรมเนียมตัวแทนของเขาด้วยนะครับ ฟ็อกระบุว่าไรโอล่านะครับกำลังมองไปยังจำนวนเงิน สามสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับสำหรับค่ายนายหน้าของดีลนี้ สำหรับข่าวต่อไปครับโรนัลโดถึงอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับนับถอยหลังเปิดตัวกับปีศาจแดงคริสเตียโนโรนัลโดครับยอดซุปเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสเดินทางกลับมาที่อังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับในฐานะนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเซ็นสัญญามาเล่นกับทีมที่ปลุกปั้นให้เป็นยอดระดับแข้งของโลกเป็นหนที่สองหลังที่ถูกปล่อยตัวออกมาจากแคมป์ทีมชาติโปรตุเกสนะครับเพราะติดโทษแบนลงสนามที่จะพบกับ อาเซอร์ไบจานนะครับคัดฟุตบอลโลกในวันที่เจ็ดกันยายนนี้ไม่นานแล้วนะครับโรนัลโดนะครับก็ได้เก็บข้าวเก็บของนะครับบินตรงมาที่เมืองแมนเชสเตอร์โดยมีดาเรนเพเซอร์ครับเพื่อนเก่าตอนที่ทำงานฝ่ายเทคนิคมาต้อนรับโรนัลโดกลับมาเล่นให้กับแมนยูเป็นคำรบที่สอง เมื่อผีแดงนะครับซื้อตัวกลับมาจากยูเวนตุสก่อนตลาดรอบนั้นจะปิดตัวลงไปและถูกคาดการณ์ว่าจะทำการเปิดตัวลงนัดแรกกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันที่สิบเอ็ดกันยายนนี้นอกจากนี้เนี่ย ซี อาร์ เซเว่น ได้มีการจับจองแมนชั่นสุดหรูหราราคาหลายล้านปอนด์นะครับเพื่อเป็นที่พักสำหรับนักเตะใหม่ในครั้งนี้รวมถึงภรรยาและครอบครัวครับก็เดินทางมาถึงอังกฤษล่วงหน้าแล้วเช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นก็คือประมาณเดือนที่แล้วนะครับเมื่อวันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศบรรลุข้อตกลงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งต่อมาวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม คือวันที่ปีศาจแดงประกาศเปิดตัวโรนัลโดคัมแบ็กสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัวสิบห้าล้านยูโรครับบวกกับ add-on อีกแปดล้านยูโรภายใต้สัญญาสองปีเพราะมีออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีนอกจากนี้นะครับโรนัลโดในวัยสามสิบหกปีครับจะได้กลับมาสืบตำนาน ซี อาร์ เซเว่น สวมเสื้อหมายเลขเจ็ดให้กับปีศาจแดงปลาบปลื้มกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากเจ้าของเบอร์เสื้อหมายเลขเจ็ดคนล่าสุดอย่างเอดิสันคาวานี่ครับเปลี่ยนโดยใส่หมายเลขยี่สิบเอ็ดแทนแดนนี่เจมส์ที่ย้ายไปยังลีดยูไนเต็ดและนี่คือความรู้สึกของโรนัลโดซึ่งบรรยายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวสำหรับการคัมแบ็กสู่ปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่งโดยเขาบอกว่าผมไม่สามารถเริ่มต้นอธิบายความรู้สึกของตัวเองในตอนนี้ได้เลยหลังจากที่ผมได้เห็นเรื่องการย้ายกลับมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถูกประกาศออกไปทั่วโลกมันเหมือนความฝันที่กลายเป็นจริงทุกครั้งที่ผมกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้กระทั่งในฐานะคู่แข่งผมก็รู้สึกถึงความรักและความเคารพจากแฟนบอลบทอัศจรรย์เสมอแชมป์ลีกครั้งแรกแชมป์ฟุตบอลถ้วยครั้งแรกถูกเรียกติดทีมชาติโปรตุเกสครั้งแรกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกคว้ารองเท้าทองคำครั้งแรกและคว้ารางวัลบัลลงดอร์ครั้งแรกของผมทั้งหมดเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์สุดพิเศษระหว่างผมกับเรดเดวิลประวัติศาสตร์เหล่านั้นเคยถูกเขียนขึ้นในอดีตและประวัติศาสตร์จะถูกเขียนขึ้นอีกครั้งหนึ่งผมสัญญาผมอยู่ที่นี่แล้วผมกลับมาอยู่ที่ที่ของผมมาทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งไปละเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนี่สำหรับคุณนะ สำหรับข่าวต่อไปครับเอเย่นมั่นใจฟานเดอร์บิกกลับมาแจ้งเกิดกับแมนยูกุยโดอันแบร์ครับเอเย่นส่วนตัวของดอนนี่ฟานเดอร์บิกเชื่อว่านักเตะในสังกัดของเขาจะสามารถกลับมาประสบความสำเร็จในการค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แม้ว่าซีซั่นแรกนะครับจะไม่รับโอกาสในการลงสนามมากนักตามการรายงานของแมนเชสเตอร์นิวดอนนี่ฟานเดอร์บิกเองเนี่ยมีความสุขกับข้อเท็จจริงที่ว่า สโมสรยังมีความเชื่อมั่นในตัวของเขาแต่เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆที่เขาไม่ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเขาพร้อมสำหรับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของตัวเลือกและจังหวะเวลาที่คุณต้องยอมรับมันเขาเซ็นสัญญาหกปีครับแต่เขาก็ต้องการลงสนามในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาแสดงให้เห็นว่าพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่และเขาแสดงออกในสิ่งที่สโมสรต้องการอยากจะเห็นดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าสโมสรจะใช้งานเขาหรือเปล่าซึ่งผมก็หวังว่าเขาจะถูกเรียกให้ใช้งานแต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นคุณก็ต้องมองหาทางออกแต่ผมคิดว่ายังไม่จำเป็นผมเชื่อว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามันจะยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าดอนนี่ฟานเดอ บีกจะกลายเป็นนักเตะที่ดีของแมนยูและทำให้แฟนบอลซึ่งเอาใจช่วยเขาอยู่ตลอดเวลารู้สึกประทับใจในตัวของเขาด้วยเขาจะประสบความสำเร็จกับทีมแน่นอนครับ สำหรับข่าวต่อมาครับ เจสซี่ลินการ์ดที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเวสต์แฮมตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเป็นคนยืนยันว่าไม่ต้องการย้ายคืนถิ่นลอนดอนสเตเดียมที่เคยไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวก่อนหน้านี้ตามการรายงานของเก้าสิบมิลครับ แข้งวัยเบียดเบียรายนี้ใช้เวลาประมาณช่วงครึ่งฤดูกาลนะครับหลังจากที่คุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวนะครับโดยจัดไปอย่างสุดสวยครับเก้าประตูกับห้าแอสซิสต์จากการลงสนามเพียงสิบหกเกมเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกเดวิดมอยส์ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าต้องการตัวกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้มาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการเดินหน้าเจรจากับปีศาจแดงอย่างเข้มงวดอีกด้วย อย่างไรก็ตามครับสื่อเจ้าดังกล่าวเนี่ยเผยว่าลินการ์ดเองแจ้งกับทีมดังแห่งกรุงลอนดอนว่าไม่ต้องการย้ายกลับไปค้าแข้งด้วยโดยแสดงออกว่าไม่ต้องการย้ายมาร่วมทีมเวสต์แฮมอย่างถาวร สำหรับลินการ์ดนะครับเหลือสัญญากับทีมจนถึงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้น มีความเป็นไปได้ว่าจะพิจารณาเรื่องการย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งในตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าลินการ์ดนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนใจหรือไม่นะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับในการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ